ก็วันนี้มาดู พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นสองนะครับ สภาพเก่านอก หนึ่งปี นะครับ ภาพสวยกิ๊บเลยนะครับ
บ้านใกล้
แล้วนี่เรา หลานฟังเสียงนะ
ไป ขับซาเล้งเป็นบ่
เออใครไปเอามาที่ไปเอามา
เป็นไงฟ้าเหลือง แปลก
มึงขอหลวง
เขาเป็นเขาเป็นซาเล้ง
ขับซาเล้งเป็นบ่ซาเล้ง
เขาเป็นเขาเป็นเขาเป็น
อ่ามา
เขาเป็นนะครับ
เขาเป็นอยู่แล้วซาเล้ง
นี่ปักแป๊กปะ
ไม่มี
ได้เปิดปักแป๊กปะ
มาฟองสตาร์ทก็เดียว
ฮะ หูก็บอกค่อยดีทำหน้าลูกนะลูก คนถามคนถามปอกแป๊กเปิดเบิ่ง
ปักแป๊กปักแป๊ก
แบตอะไรอีก
ปักแป๊กพูดนะ
มันไม่ยังดอก
มันจะดึงโซ่แล้ว
เก้านอก ฮะ
จ้าไปแล้วนะ
เก้านอกเลย
นี่สภาพมันนั่นอยู่
ไง
ตาเขาสีไหม
บริษัทเฮ็ด
พี่ขับ
เออ
ตัวเดินมันเท่ากันไหมพ่อ
อืมระวัง
อยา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 ถอยไปพุ่น
เหยียบตรงตีนเพื่อคันเร่งเหรอ คันเร่งอยู่ตรงตีน
ปั๊มมันจะใส่ปะ
หึ
ปั๊มมันยังไงเด็กคุณจ้ะ
หึ ก็เป็นจังซี่วะเปิด เปิด
สี่สูบอยู่อ่ะ
เอาก็สีสูบมา
เฮ้ยมันว่าได้หกสูบป่ะ
บ่เหลียว
สี่สูบเท่าไหร่ ไอ้เครื่องตัวใหม่ตัวนี้
อย่างว่าคันนี้ก็คันเร่งทางขวานะพ่อ
อืม
ชุมนี้เป็นปั๊มเฟืองบ่ เป็นปั๊มนิ้ว
ขึ้นไปได้ไงอ่ะ
ร้อนก็ร้อนก็ร้อน
ขึ้นไปได้ไงอ่ะไม่รู้
มันไม่พอ
ตาหมอน้ำบ่ปานใด
มานั่ง
นี่นี่นี่
ตา อู้ใหญ่เถอะวะหมอน้ำแหม
ไม่มีง่ายพี่ก็ไม่ขึ้นนะ
มีตัวเหยียบด้วย
ขึ้นง่ายก็ไม่ขึ้น
เฮ้ยปั๊ม ปั๊มเฟืองสามท่อ
เครื่องของอะไรเนี่ยพ่อ
ไงล่ะ
เครื่องโคมัตสุ
เนาะของมันสูงของแท้ ทำอะไร ถ่ายคลิปลง YouTube เหรอ
ใช่ โอ้โหร้อน
โอ้ร้อนครับทั้งข้างล่างทั้งข้างบน
ร้อนตู้
ลงไปก่อนนะ
ไม่เหมือนเลยไม่เหมือนที่ไม่โคคานเลย
น่าจะเป็น อี เอช ร้อยนะครับ เครื่องตัวนี้ ก็ ขายพร้อมเทรลเลอร์นะครับ สามสิบเจ็ดนะครับ ต่อรอง คันนี้ก็ตีสภาพไปแสนหนึ่งนะครับ แมคโครก็สองแสนเจ็ด แต่แมคโครนี่สภาพ โอเคเลยนะครับ ฮะ อ้าวคุณปู่ติดแล้วนะครับทุกคน กดขึ้นมา อันนี้คุณทวดครับคุณทวด เป็นหน้ายาวเครื่อง อี เอช ร้อยนะครับ ช่วงล่างเดิม สภาพก็สมราคานะครับ ที่แถมหัวด้วยนะครับ เดี๋ยววิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตามที่ช่องแทนคุณรถดั้มงอแงด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาลองนะครับ ลองแมคโครว่าสภาพ การทำงานจะจวดจ้าดไหมครับ แต่ดูสภาพภายนอกเราก็ถือว่าโอเคนะครับ สมราคานะครับ สองแสนเจ็ด ก็วิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ